สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม E วอร์ดี้นั่นเอง กระตุก เนี่ย นี่คลิปจ้ะ เดี๋ยวเรามาเล่นอีเวกันเลย
กล้องที่พังแบบ
เจ๊ ลูกไปเราซื้อสกิงมาก็เลยตัวเปียกไปนะครับทุกคน
ต้องพัง
และไม่รู้ว่าเสียงจะ แบบ เสียงจะเป็นแบบในคลิปหรือเปล่าแบบเสียงแย่ๆ ไม่เป็นไรเอ๊ะ ทุกแบบดิจิตอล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  ดิจิตอล เจ๊มาช่วยกัน แล้วเราต้องรอคนมาช่วยใช่ไหม เจ๊สำหรับเจ๊ตุกเหม็น
โอ้ยเจ็บอะไรเนี่ย โอ้ย
อีโมเดสอีโมเดส ก็เจ็บกัน
You have to put the CD in your computer. You have to put the CD in your computer.
อย่าเลยแต่ว่า
ด่า
ว่าแล้ว ไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยอะ
ก็ช่วยมาช่วยช่วยช่วยอยากและจำที่ไม่ได้ด้วยว่าอยู่ไหน เรา เจ๊มันอยู่ทางไหนนะ จะจำทางไม่ได้ เซวิก เซวิก เจ๊ จะจำทางไม่ได้ ต้องอยู่ตรงไหน คุณอาจจะเคยเล่นอีวอดี้มาก่อนแล้วนะผม
บอกว่ายีเว
อีเวกทั้งคู่นั่นแหละมึงมีดีไว้ด้วย ดีวี
โอเคกล้องกลับมาใช้ได้แล้ว
โอ้โห อะไรกัน โอ้ โก
แม่เรามาบอกว่าจะมาบ้านหนูตอนบ่าย
Sometimes
โอเคไหม
I dream about cheese.
โคคาโคลา
แต่น้ำแดงแพ้
Sometimes
โคลา
I dream about cheese.
ไปเลย ปุ่มอะไรอะ
อะไร
ไม่ใช่ตายค่ะหลัง
ไม่เอาเป็นไร
ประกอบจับปิ้งสแลมบิ้งไม่ได้ มาโกทะ กูเอ้ย ไม่รู้เจเข้าแล้วใช่ไหม
หนึ่ง
ไม่เห็นเจ ใช่ จ้า
Sometimes I dream about cheese.
แก เพิ่งเบิกตัวเองเหรอ
เรา
Sometimes I dream about cheese.
โล
Sometimes
เย่เราไม่ได้ถ่าย
I dream about cheese.
คลิปนานเลย
ถ่ายคลิปเลย
Sometimes I dream about cheese.
ช่องเน็ตไม่ค่อยมี
Sometimes
เรา
อย่า
I
จะถ่าย
มั่วเราขี้ เกียจมากกว่า
dream about cheese.
ไอ้นี่
Sometimes I dream about cheese.
งาน โรงเรียนก็ไม่ใช่งานโรงเรียน
Sometimes
ก็คือแบบ
ข้อสอบจะเปิดแล้วเนี่ย
ใช่พรุ่งนี้เราต้องไปสอบข้อสอบเลยแบบ
มาถ่ายคลิป
ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแล้วก็มีไม่สบายบ้างแล้วก็เปิดเทอมแล้วเลยก็ไม่ได้ค่อยถ่ายคลิปเนาะวันนี้เรามา
I dream about cheese. Sometimes
ใช่เราขี้เกียจมาก
เล่นเป็น map Evade
เสาร์อาทิตย์อะโคก
map Evade เอ้ย
เสาร์อาทิตย์เราไม่ได้เล่น
แบบ Evade เหมือนกันนะคะ
ไอ้ดก มาช่วยหน่อย
ไอ
ไม่เป็นไรหรอก
Sometimes
ชอบ
I dream about cheese.
จะ เล่นแบบนี้นะ
Sometimes
ชอบไม่รู้อ่ะไม่รู้จะถ่ายแบบอะไรดีก็ถ่ายแบบอีเวทแล้ว
อีวดี
อีเวทไม่ใช่อีวาดี้ค่ะ
ทั้งคู่ เจ๊จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ด่านนี้เป็นด่านหิมะใช่ปะ เดี๋ยวจะได้สไตล์ที่เราจะดูด้วย
ยิงวง
มันต้องรีบช่วยแล้ว รีบ
เจ๊จะตายแล้ว
ช่วย แล้วไง
Sometimes
แล้วไง
จะตายคาหลัง สุวรรณธรรม
จะร้อน เมื่อกี้กำลังจะอ่านเลยนะแต่สิ่งที่ Ninja เราจะบอกความหมายของชื่อน้องนะน้องเรา หมายถึง
ฉลาดมากมาก
Ninja โง่มาก
ฉลาด
แต่เราคือเราก็ไม่ฉลาดเราคิดว่าคือโง่แต่ว่าคน
Sometimes I dream about cheese.
แต่
Sometimes
พอไป
I dream about cheese.
แล้ว
Sometimes I dream about cheese. I dream about cheese.
แบบนี้เป็น
ซึ่งให้บอกว่ามันใจยังไม่ได้เชื่อซื้อ
แบบนี้มันไม่ใช่แบบไม่ใช่
รู้แหละ
มัน
ไม่บอกเลย
ดวงจันทร์
เอช
รู้สึกว่าด่านดวงจันทร์มันอีโมแดดได้ ถ้าใช้อีโมแดด
เอ้ยยูโค
ใช้เท่
อะไร เจดูจะต้องเจดูดี
แบบนี้แหละเท่
ตูดกดใช้ในวิชา อ๋อเยอะ
ได้ ดูนะคนที่ไม่รู้จัก ที่มันคือ ถือไฟ สาย ให้อีโมดอแล้วก็สาสาระอีโมแล้วก็กระโดด
แองกี
ได้อีโมดอ้โอ้ยที่มี ทางที่เราเป็นโซนนะแล้วก็เตรียมตัว จะช่วย
1 วิ
อยู่ตรงนี้
ไหวใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่ดูโอ้ my god
ตอนนั้นจะลอกจากลูกกินช่วยได้ 4 คนนะ
ไอ้กี้ไม่
เพราะว่าตอนนั้นอะเล่นด่านด่านอะไรไม่รู้ที่เขาแบบ ที่ผมไปอยู่ข้างหลังกล่องและลูกกิ้งมันวิ่งเร็วเกินไปก็เลยตีไม่โดนและถ้าเพื่อนตายอยู่ข้างบนจะให้เพื่อนคานมาให้
สองหนึ่งไม่เหรอ
มองความหล่อ
เราตายเหมือนกัน โอเค
เก็บไปเลยมันวิ่งแนวตรงอ่ะ
โอเค ไป ฮีโร่มาแล้ว
โอ้ยเจ๊ช่วยไม่ได้สักคน
ฮีโร่มาแล้ว
ไปแหละ
ฮีโร่มาแล้วอะ
จุกเก่ง
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
จะสไลด์ค่ะ
ไม่รอดแล้วหนึ่งไม่รอดแล้วโอ้ย
เมื่อกี้จะ
ไอ้กี้มีหนิงไม่มีใครรอดหรอกไอ้กี้มีหนิง
แต่ลูกกิ้งจะลอก
ลุกหรือเปล่า
ลุก
เอ๊ะ
ลุกแอคมี
ยังรอดได้ไงเนี่ย แล้วเอ็งกี้มีหนิงหายไปไหน โอ้ my god
เอ็กกี้มินิกำลังเตรียมต่อเครื่องอยู่
เพื่อน ตาย ตายเหมือนกัน
เอ้ยเจเมื่อกี้เอ็กกี้มินิตอกจ้า
ยังไม่หมดอีกเหรอเหลือใครอ่ะ
เหลือเจ ตุกวอม
ดูทรงแล้วไม่น่ารอดกดเมนูเลย ดูดิเหลือใคร
Server time เจ server time แล้ว
แล้วตายหมดแล้วทุกคน โอเค
เขาบอกว่าดัก easy หรอ
มาต่อไปก็คงจะ
รอบที่ 3 เลือกจางยากจัง
งงเด็ก
เจว่าเจ
ยังจะด่าไม่เสร็จ โอเค แต่ว่ายังใช้เสร็จ อะไรที่
เจก่อน
เรื่องถึง
เซวิงชึก
ทุกคนคงจะแบบเบื่อด่านอีเวทเป็นคน
อะไรนะแปลกเด็กที่
อะไร อะไรอะไร
อะ
ใช่ไหม มาเดี๋ยวเราสอนถือโคมไฟ
เจจะตกน้ำอ่ะ
แล้วก็มาตรงนี้ ถือกล่องเมนูรอ
เจจะตกน้ำอ่ะทำไงดี
แล้วก็ไป นี่ไปยา ไปยา ไปยา
เจเมื่อกี้จะตกน้ำอ่ะ ทางออกอยู่ตรงไหน
เอาไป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 ได้ไหม ไปไปไป ไปแบบไม่สุด
เจ บอกหน่อยทางออกอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวไปดูไหมล่ะ
จะรู้เหรอ
ก็เดินไปเรื่อยๆดิ
เดินไปเรื่อยแล้ว
ไปโอ้ยทำไมตอนที่แบบไม่ถ่ายคลิปทำได้วะ
ชิว
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
โอเคใจเย็นๆกดอีมาไม่ทันอะไร
อะไรเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เปิดแครี่
สวยแล้วสวยแล้วโอ้
แครี่
ยไปเลยไม่ไง
อ่ะพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่สิพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะโมจิ
น้องอ่ะ
แกะสิ
อยู่สวยแล้วนี่
ไม่
เอ้ยเอ้ยมานี่อุ้มน้องด้วย
คือ
เออเก่งมาก
ไม่ ให้
เอ้ยทำไมทำทำไมเนี่ยเธอต้องเต้นเยอะเยอะ
เห็นอยู่ย่า
เดี๋ยวเฮ้ยเป็นผีเสื้อ
นี่ผมหนูอยากกิน
ติด ติดแล้ว
ก็ถือว่าไอ้เทพกลับมา
มาชูแล้ว
ตอนนี้
แกะ เยอะเลย
จะไปตายก่อนพอดี
แกะ
ระวังเราด้วยแหละที่ไม่หายเลยเลย
แกะ
ออกตัวทูบ
แล้วไปตายตั้งเยอะ
ไม่มียาย่าก็ต้องมาทำย่าแล้วไปแกะ
โอ้ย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 
บาท เอ้ย
เดี๋ยวนะ
มันไม่กินเลย
English or
No No English or Spanish
อ๋อพี่ไม่ใช่ for
เยอะมาก
ไม่ใช่ระวังพี่ร้านสปอยแบบ
รอให้มันวาร์ป
ว้าวไม่ว้าวเหรอ
เอาไปแกะ
มันวาร์ปได้
แต่ฉันแบบยังไม่โดนฆ่าไง
เอาไป รอไป
ไปเรื่อยๆเรื่อย
รอ 3 ชั่วโมงไล่ไปกินเลย
ตายแล้ว
พอกินก็ไม่ทำเองเออไม่ต้องเดินมาบอกหนูอยากกินนม
เหลือใครเนี่ย
เหลือเจ
เออใครเหลือ
อยู่ได้สบราอีโมชิโนเจเปียง อีโม
เพราะว่าเราเหลือเยอะมากเลยนะ
Ninja โตลีดื
เจ๊ก็อยู่ที่เรา
ก็
ไปเลยใช่
เจจะได้อาชีพ
เดิม เดี๋ยวตอนนี้พ่อ เดิมเอามากิน
ถ่ายคลิปอยู่ เราจะถ่ายคลิปจนกว่าแบตจะเหลือ14
แบบ100เหลือ14
อะไรแปดร้อยตรงไหน พี่ถ่ายคลิปอยู่
ของไม่ให้เหลือเตี้ยเลย
กิมวก
ก็เลยถาม
ใจดี
โอ้มันมีเป็นพันชิ้นเลยนะจี โมจิก็เลยแบ่งอ่ะเนี่ยต้องจะแบ่งนี่แหละเพราะมันเยอะมากมันไม่หมดหรอกนะเพราะว่า
จ้า
เวกตีบวะ อ้า แบกเหลือ
จริงแล้วก็ไม่น่าจะเยอะจริง แต่ไม่ค่อยคุ้ม โอ้ย จะมาทำอะไรเยอะไม่เห็นว่าคือไกลที่สุดเลย มาถึงแล้วจบไปเนี่ย
คอยหนึ่ง
จบไม่ตายเหรอ
Saving
ไม่ใช่กดซิกไม่ใช่กดซิก
Saving
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจช่วงนี้จะฮิวได้เยอะมากเลย
โอ้ยโอ้ย
แต่ก็ไปตายด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลูกกิ่งช่วยได้4คนเท่ากับ450
โอ้ย
บาท
โอ้ย
อะไรห่างกัน1 เมตรนะ
โอ
ไหน English or Spanish
เค จะตายเหรอ ไป
English or English
ที่ เออ
วางเลยดิเปิดช้าขนาดนั้นเลย วางเลย
เขาก็เลยไม่ค่อยเห็นอันนี้ก็
โอ้
ใส่ เลยใส่เองอันนี้มา ที่ใส่อันนี้
เอ ชุ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเอง แถมเพื่อความเท่
โอ้
ว่าเพิ่ม
ไปไปค่ะวู้
ทำไม ลองใช้แล้วเป็นยังไง เนี่ย ไม่ได้ยินใช้มันจะเก่งไหมล่ะ เก่ง ไม่ที่เราใช้แล้วจะรอดอยู่ไหม
ตายอยู่
จะตายแล้ว
เออ
ดาววิ่ง Ninja แฮกดาว
เนี่ยนินจาซิตี้ดาว
เดี๋ยวน้องเลยเนี่ยเตะหน้าน้องตั้งใจเนี่ยดูดิ
ไม่อะไรหรอก
ไป ได้ต้องดูก่อนว่า ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจัง ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
อะไรของการเราเฉยกัน
เดี๋ยวโหลด ไปกิ๊บ